บันทึกไว้วันที่ คืนวันที่ 13 เข้า 14 ที่สนามบิน กรุงเทพ ร้านค้าปิดหมด เงียบ เป็นช่วงที่กรุงเทพล็อกดาวน์ด้วยวันนี้ตัวเลขอยู่ที่ 20,000 ที่แจ้งแต่ในความเป็นจริงเราก็รู้ว่ามันเป็นแสนต่อวัน ซึ่งสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเลย นี่นะคะ ร้านค้า ไม่มีปิดหมด เงียบ ปิดหมด แอร์ไม่เปิด ร้อนนะคะ แล้วก็วันนี้ทางอเมริกาออกข่าวยกระดับ ให้กับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการระบาดรุนแรง ตอนนี้ก็เลยกลัวว่า เราจะถูกยกเลิกการบิน เหมือนกับ ที่อังกฤษนะคะ พออังกฤษมันระบาดรุนแรง อเมริกาก็ยกเลิกเที่ยวบิน ของอังกฤษไปช่วงนั้น นับแต่วันนี้ไปวันนี้ อาจารย์หมอมนูญก็มาบอกว่า จะเป็นช่วง100 วัน มหันตภัยของเราก็คือว่า ตัวเลข อาจจะเพิ่มขึ้นวันเป็นแสน แล้ววันนี้ทางสคบก็มาบอกว่า ถ้าไม่ล็อกดาวน์เยอะกว่านี้ ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นวันเป็น 40,000 ในความคิดส่วนตัวไม่คิดว่าการล็อกดาวน์ จะเป็นการแก้ปัญหา เพราะว่า คนมันอดนะคะ มันอดแล้วไง แล้วมันก็ เวลามันอดมันไม่มีของจำนำแล้วอ่ะ อาชีพก็ไม่มีตกงาน ค้าขายก็ไม่ได้ แล้วเราคิดว่า เราจะทำอะไร นะคะตรงนี้ค่อยเปิดหน่อย มี King Power เปิด แล้วก็จิมทอมสันเปิด แต่ ทางร้าน ไม่มีลูกค้าเลย ถ้าถามความคิดส่วนตัวก็อย่างที่บอกค่ะ ล็อกประเทศแค่7วัน ทุกคลัสเตอร์ใช้สมุนไพรลงให้หมด ในเมื่อวัคซีนก็ไม่มี แล้วเราจะมาฝากชีวิตไว้กับวัคซีนทำไมอะถ้าไม่มีวัคซีนมันก็คิดทางอื่น แต่มันต้องทำให้คนทำมาหากินแล้วก็อยู่ได้ค่ะ อย่ากดดันให้คนมัน ในเมื่อล็อกดาวน์กี่รอบที่ต่อมา มันมีตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่ทางออก แต่ว่ากับไม่ใช้สมุนไพรในการแก้ปัญหา ถ้าลองใช้สมุนไพรแก้ปัญหา 7 ไม่เกิน 10 วัน ทั้งประเทศทุกหน่วยทุกจุด มั่นใจว่าตัวเลขลดลงแน่ นี่เดินอยู่คนเดียว ทั้งสนามบินค่ะ ทั้งสนามบิน มีผู้ชายเดินตามมา1คนเราก็ทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่อยากจะบอกพวกเราทุกคนก็คือว่า เราต้องก้าวผ่านความหวาดกลัว อย่ากลัวจนทำมาหากินไม่ได้ เครียดเป็นบ้าประสาทป่วย กินหอมแดงวันละ5หัว กระเทียม5หัว ใช้สมุนไพรป้องกัน ติดก็ใช้สมุนไพรรักษา ถ้ามามีวัคซีน บันทึกไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ